คิดว่าต้องมาปวดแม่
หืมจิ้มมึงไงตา
คิดว่าต้องมาปวดบ้างร้าน
อืม ขึ้นมึงตา อืม หลายๆอย่างที่เฮ็ดขนมขนมหวาน เฮ็ดขนมหวานบ่อื้อบัวบ่อื้อ นี่พี่น้อง ที่พามาเบิ่งกล้วย อ่างอัน กะละมังอันนี้ซื้อมาไว้ ทำสีอะไรบ้านนั่นแหละตอนนั้น คุณยายเขาชอบอย่างเงี้ย กระทะดีๆก็บ่ใส่ได้นี่ซื้อมาให้นี่ ยังบ่ทันใส่แล้วบัด อันนี้พี่น้อง ออนซ่อน ไอ อ๋อ บักหมี่พี่บักหมี่ไง ยังไม่สุกดี เข้ามาให้หลานสาวกับหลานเขยนี่นะเฮ็ดจั่งใดนี่นะพี่น้อง <laughs> สิเฮ็ดคลิปสิเฮ็ดคลิปปอกบักหมี่คุณตาก็เพิ่นเลยบอกว่าให้เอาไม้น่ะมาเสียบไว้นี่เพิ่นว่า วิธีการให้มันสุกเพิ่นว่า ให้นะ เขาเอิ้นบักหมี่อั่นบักหมี่ฝ้ายหรือบักหมี่หนังอิหยังนี่ล่ะ คือมันจะไม่เละเนื้อมันจะไม่เละนะ โลบักใหญ่ <laughs> ข้อยก็ว่าแต่แม่นมัน อันพี่น้อง เนื้อแล้วก้อยนึกว่าแต่แม่นมันเบานะว่าแต่แม่นมันแบบลูกหนึ่ง อันนี้ลูกนี้นะเกือบยี่สิบกิโลได้มั้งเนี่ยนะ สิบยี่สิบกิโลอยู่นะ <laughs> แล้วว่าย้ายหนึ่งไปเป้แบกขึ้นรถอุ้ยพี่ก้อยมันน่ะมันคือหน่วยใหญ่แต่ไม่ผมแบกขึ้นรถพุ่นน่ะ บ้านเขาเฮ็ดคลิปปอกบักทุเรียนโอ้ยเนาะ ผัวนี่ สิมาให้เฮ็ดคลิปปอกบักมี่ ทุเรียนไม่มีหนามหรอกคะ จิบกาแฟไปด้วยนี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่มึงไหมมึงเนื้อมันเนี่ย นี่เริ่มแตกเลยไหม ก็คือลูกมันใหญ่มาก ก็จะผ่าแล้วก็จะแบ่งญาติพี่น้องนะคะ คิดว่าวันนี้นะ วัน วันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะกินได้แล้วมั้ง แต่ว่ามันมียางเด้อ มันสิเหนียวติด เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปปอกบักมี่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คุณแฟนกับมื้อเช้านี่ให้เอาอันนั้นลงแล้ว ให้เอาใบไม้อยู่หน้าบ้านนะ เอาใบไม้ลง เพราะว่านี่ แล้วก็สิกลับต่างประเทศประมาณวันที่เก้านะพี่น้อง ต้องเกณฑ์ใบไม้ออกเบิดทั้งใต้ทั้งหยัง ให้มันแนมเห็น บ่แม่นว่าให้มันรกจั่งซี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณตาเนี่ย ตัดมันอยากต่ำไปเดะ ให้มันตัดเพียงกำแพงกำลังพอดีน้องก้อยว่า แนมไปมัน มันจั่งบ่มีขอบกำแพง มันจั่งบ่อันนี้ เพราะมันบ่ แฟน มาดูบักมี่นี่ พอมัน <laughs> คอยแบกบักหนักหนึ่ง เอามาพี่ เอามาพี่ เอากองข่าวมาพี่ แม่เฒ่าบอก เอากองข่าวมาพี่ ไอ้ยา อันก็เอาเถอะ เอายาพี่น้อง อันนี้ไปไว้ให้ไก่กินสิเป้ นู่นนู่นเอาไปให้นู่นให้ไก่กินนู่น
เหรอ
นั่นไงไก่นั่นข้างๆ กุ๊กไม่ได้ โอ้โห มันวิ่งมาจริงเว้ย มันกุ๊กมันมาจริง มันรู้เรื่อง นู่นนู่นนู่น เออ ทางนู้น เขาเอื้นกุ๊กสู้พูนะ อืม นู่นเปลือกแตงโมนู่นลูก ไปดิพี่น้อง
สวัสดีครับหาข้าวหาน้ำกินก่อน
นี่กองข้าวอยู่นั่น มีแมงกีซอน แมงกีซอน
คือได้ตัวหมดหลายแท้
มดอะไร
ได้หยังล่ะ
นี่ หมดแดงดินล้างอย่างใหญ่
มกดินอยู่ไสล่ะ มกดินอยู่ไส
ตัวมดที่ไหนอ่ะ คนบอกว่าอยู่ในนี้ไหนมาดูฉันมาดูสิ
บ่แม่ว่าสิหูจักเขาก็เรียกว่าไว้อย่างนั้น
มดที่ไหน
นี่เด้
มันอยู่ไสถึงนี่
ไม่มี
เนอะ
เธอก็โอ้โหลายไปทั่ว
ลายไปทั่วยังนี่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 
ไปแจ๊บแจ๊บแจ๊บไปกินได้แจ๊บไปหัวสวนเนี่ยบ้าน
นี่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  นี่นี่นี่
มึงมึง
อืมหมดมาย่ายนี่
หมดหมดต่อเอาใส่เอาใส่ให้หมดต่อ
อืม
จริงๆจากแล้วเขาเอามาให้
ใครเอามา
เขาเอาไปใส่
พี่กุ๊กไงเอาให้เมื่อวาน
เอามาให้แล้วหมดต่อ
โอ้ นั่นเนาะ
เอาหาในกองเขาเอาเอาไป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 
มาย่า
คุณเอาไปล้างน้ำใหม่ละสิไปคั่วใหม่
ไป
บ่บ่บ่
ว่าว่าว่าเขามีหมดแต่แม่มากินจะไปหากินเขามีหมดมา เจ้าเจ้า เอาแกงเดี๋ยว
เอายาเอาแกงเห็ดด้วยสิมามา พี่น้องแม่แกงเห็ดเฟี้ยงจ้า โอ้โหน่ากินมากคุณยายทำเห็ดเฟียงเห็ดเฟียง เอิ้นพี่น้องกินน้ำแน่ข้าวโพดโพกโง่บักแตง
มันจะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
อืม
กินข้าวแล้วหลังจะนอนรุ่นหวย
หัวออกสี่โมงเย็นคุณแฟนคุณเวอร์ไปแล้วคุณไปเผาขยะหลังบ้านนู่น
มันนี่รวยนะครับพี่น้องก็ไพ่ซื้อไว้กับให้ผู้ใดถือเด้อให้ผู้นั้นถือเด้อ
อืม
ผู้ใดซื้อไว้ขอให้รวยวันนี้ ขอพังก็ถือรางวัลที่หนึ่งขอให้ถือกะลีเด้อ ฝันต้องเป็นจริง มากิน ตาน้องมาดู น้องเจ้าปานนั้น ให้เพื่อนยายแซ่ไว้เมื่อวาน มันเป็นคืออันสดเด้ ปลาลาบปากมากินกับมะพริกรอ
ลาบปลาไม่เผ็ด
อืมก็เอาพริกรอในเตียงอ่ะ มันได้พี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับตอนเช้าวันอังคาร วัน วันที่หนึ่งเมษา วันเริ่มต้นใหม่ของเดือนเมษา เป็นวันแรกของเดือนเมษาปีหกแปด อืม คือหืนนะ เป็นน้ำแช่น้ำบ่พี่น้อง มันกลืนน้ำเข้าไปแล้วมัน มันเก็บความ หืนไว้อยู่ไหน ถ้ามา มากัดมันจะ เป็นคิ้วๆ เพราะเห็ดเผือกมันจะเป็นแบบนี้เด้ มันจะดอกง่ายๆ แต่ว่ามันบ่คือเราเอามาใหม่ๆเด้อ มันแช่ไว้น้ำแล้วมันจะเป็นรสแบบนี้อีก
ลาบปลาซอย
มามา
นี่ค่ะพี่น้องลาบปลาซอย
ว้าวพี่กอ พี่ว่าสู้กินละลายแซ่บกันเยอะ
แกงเห็ดนะคะพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องทีนี้เห็นบ่เนาะ ไหนเป็นยังไงไหนดูซิ แกงเห็ดเนี่ย
มันตอนยังไง เป็นอะไร อร่อย คือไงกระแสเปิดเช้า น้ำเม็ดน้ำเม็ด กินข้าว อืมตอนนั่ง ตามพริกรอคือเผ็ดแต่ นี่ข้าวเขา เอาไหม
ข้าวค่ะ
ข้าวจกข้าวหน่อย เอา เผ็ดพี่ก้อย
พี่น้อง เดี๋ยววันนี้ถ้าเราเข้าไปในเมือง กับพ่อน้องภูมิถ้าพ่อน้องภูมิ
เข้าไปให้ยัง
พ่อน้องภูมิเขามาพักผ่อนวันนี้เขาหยุดเขาอาจจะไปหาเนนภูมิ ถ้าเขาไปหาเนนภูมินะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งที่ ที่ที่เราถ่ายเมื่อวาน
อืม ไปเลยนะ เมื่อวานนี่ก็ไปนะ
อืม ก็ไปให้พ่อน้องภูมิดูนะ เอาคุณอิ่มมาเหรอ
ลงมารอบหน้าไปเบิ่ง
ว่าไม่ได้ดูมา ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปดู โอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้า